ส่วนที่นักวิเคราะห์มีการวิเคราะห์ว่า พลังประชารัฐนะจะมาจับมือกับเพื่อไทยแล้วก็จะมาเป็นพรรคเดียวกันเนี่ย ผมเรียนหุ้นส่วนแล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดข่าวลือคือข่าวลือ ไม่ใช่ข่าวลือนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ของเขาไป แต่การวิเคราะห์เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงมันอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อนะความเชื่อกับความจริงมันต่างกันการเมืองมันมีฝ่ายซ้ายการเมืองมันมีฝ่ายขวา มันสะท้อนให้เห็นชั้นความคิดของนักวิเคราะห์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพียง เรียนและศึกษาในหลักของรัฐศาสตร์มองในสิ่งที่เห็นแต่ไม่เข้าใจลึกซึ้ง เชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะคงมีคำถามกับผมมาเรื่อยตกลงพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หรือเปล่าหลังจากที่มีการรับรองสสห้าร้อยคน พลเอกประยุทธ์ก็เก็บของนะ ตกลงยังไงกันแน่นะกระแสข่าวลือเรื่องบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจะไปหักหลังพลเอกประยุทธ์นะ กระแสข่าวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าอ่ะก็ไปตั้ง ประธานสภาให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน
ก็อันนี้เป็นเรื่องของกติกาเดิมอยู่แล้วนะ ก็ถ้ามันน่าจะแก้ไขก็ต้องก็ต้องไปแก้กฎกระทรวงแก้อะไรพวกนี้มั้ง เป็นเรื่องของของมันเป็นมันเป็นระเบียบของกองทัพบกเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาจะดูแลผู้บัญชาเขาหรือดูแลเนี่ยมันเป็นมันเป็นกติกามาเดิม ถ้าอยากเปลี่ยนก็เจอก็เปลี่ยนไป นะผมก็พร้อมออก
หมายถึงว่าอยู่ได้ในฐานะอดีตผบทบใช่ไหมคะหรืออดีตนายก
ตั้งแต่อดีตผบมาวันนี้นายกรัฐมนตรีก็หลายประเทศเขาดูแลกันอยู่นี่นะ
อ๋อ
มีหลายประเทศไหนเขาไล่ คนเก่าไหมล่ะ เขาก็มีรปภมีอะไรต่างดูแลต่อไอ้ประเทศไทยไม่ได้เลยต้องเท่าเทียม
อืม
แล้วแต่เนาะ
เห็นทางเห็นทางฝั่ง
ผมก็เคารพกติกา
เห็นทางฝั่งเพื่อไทยก็เรียกร้องกดดันให้ออกจากบ้าน
อ้าวก็ระเบียบเขาว่าไงก็ไปแก้ระเบียบไปที่
อืม
วันนี้ผมก็อยู่เพราะว่าผมก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผมด้วยเข้าใจไหมเล่า
อื ม
อืมอืม
บ้านผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ปลอดภัย
อืม
ท่านคิด
เออ
เหมือนเขายังไม่เข้าใจอะไรบาง
ว่ายัง
ก็ไม่รู้เขา
อย่างในเรื่องความมั่น
ก็เรื่องของเขา
นายกยังห่วงว่าใครจะมาทำอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่ห่วงโถ
หมายถึงว่าที่บอกว่าความไม่
ทำไมท่านนายกคิดว่าไม่ปลอดภัย
มันเป็น
ปลอดภัยอ่ะ
อะคะ
หน้าที่มันเป็นหน้าที่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็น
อ๋อ
สากล
ค่ะ
เข้าใจไหม
มันยังมี
ผมก็ผมก็มีแรงผม ป้องกันตัวเองอยู่เหมือนกันแหละ
หมายถึงว่าท่านนายก
แต่ผมจะต้องไปอะไรกับกับประชาชนคนอื่นเขาแล้ว
ท่านนายกทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยอะคะ
ไม่เขาพูดถึงหลักการ เขาพูดถึงหลักการในเรื่องของ ผู้นำอดีตผู้นำเหล่านี้ นะวันนี้ถ้าทุกคนเท่าเทียมกันหมดผมมาวันนี้ผมก็ต้องมีใครไปกับผมเนี่ย มาคนเดียว แล้วทำได้ไหม ไปไหนไปคนเดียวไปเดินเดินอยู่คนเดียวเลยได้ไหม แต่แม้เราเขาก็ต้องเขาก็ต้องให้เกียรติเขาต้องคุ้มครองเขาต้องดูแลเป็นหน้าที่ของเขา นะเดี๋ยวรัฐบาลหน้ามาเขาได้รับการดูแลเหมือนกันนั่นแหละของเขาอะ แต่เขาไม่ใช่ทหารแบบผมนั่นเอง
นายกกลัวโดนเช็คบิลเช็คบิลจุดย้อนหลัง
จะกลัวอะไรเล่า
เออ
เออผมกลัวอะไรล่ะ ก็เรื่องของเขา
กฎหมาย
ก็ไปทูตทางกฎหมายเอา
กบฏมามามาแจ้งความ
ก็แจ้งไปก็ มันจบไปตั้งนานแล้ว
นิรโทษไปแล้ว
มันย้อนได้ไหมเล่ากฎหมายมันย้อนได้ไหม
เขาเขาพยายามผลักดัน
ก็เขาพยายามแต่มันทำได้ไหมมันผิดหลักการทางกฎหมายหรือเปล่า
เข้าสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไร
แก้รัฐธรรมนูญมันย้อนหลัง
มันย้อนหลังไม่ได้
หรือเปล่า
มั่นใจว่าจะไม่โดนใช่ไหมครับ
ไม่รู้ ไม่ยุ่งตรงนี้ เดี๋ยวนะ
เราเรื่องเก็บของค่ะ
ที่มีกระแส
แล้วไม่เราเก็บไม่เก็บไม่ได้เหรอ
เหมือนว่าทยอยเก็บไปแล้วใช่ไหมคะทยอยเก็บไปแล้วใช่ไหม
ทยอยเก็บไปบ้างแหละเพราะว่าวันนี้มันเขาเรียกอะไรเขาทำตามตามตามระยะเวลาที่ควรจะทำเข้าใจไหม ห้องเรามันก็รกอ่ะรกเพราะเอกสารมันเยอะมากเราก็อยากจะ อยากจะลืมตั้งนานแล้วล่ะเดินเนี่ยสะดุดตายอยู่แล้ว ก็อยู่มาหลายปี เยอะมาก ข่าวลือคือข่าวลือ ผมไม่ฟังเกียดฟัง
อยากจะฝากบอกอะไรไหม
ไม่ฝาก
ถ้าลุงถ้าลุงป้อมได้ไปเป็นนายกจริงๆจะให้กำลังใจยังไงไหมคะให้รวมไทยสร้างชาติไปร่วมไหมคะ
ได้ก่อนตอนนี้เรื่องประธานสภา
ประธานสภานี่ก็ ข้อมูลไม่ตรงกันสสทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนได้รับข้อมูลไม่ตรงกันตอนแรกบอกว่าสิบสี่บวกหนึ่งทางโน้นได้นายก ของเราสิบสี่บวกหนึ่งได้ประธานสภา พวกเราก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีความสุขอีกสักหน่อยถัดมาก็อ้าวอยู่ๆก็ไปยกประธานสภาพรรคอันดับหนึ่งให้เขาโดยไม่สอบถามสสหรือที่ประชุมพรรคเลยเราก็มีปัญหาเลยตกเถียงกันอาจจะรุนแรงไปหน่อย แต่ว่ามันเป็นภาษารุนแรงของประชาภาษาประชาธิปไตยภาษาดอกไม้ของของเพื่อไทยนะครับ ต้องขออนุญาตถ้าพาดพิงไปถึงพรรคอื่นต้องขอกราบขอโทษด้วย
อย่างกรณีพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกล มีมีตัวแทนแปดพรรค ไปปรึกษาหารือกัน แล้วจะ เลือกใคร เป็นประธานสภา เพื่อไทยก็เป็นตัวแทน จากพรรคเพื่อไทยไปเป็นตัวแทนนะ ผมย้ำว่าเป็นตัวแทน ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจ เมื่อไปได้ข้อตกลง ต้องกลับมา ที่พรรคเพื่อไทย ถามเฉลิมบ้างสิ ว่าที่คุณไปตกลงกันอย่างนี้ ผมเห็นด้วยไหม แล้วถามผู้แทนทั้งหมดด้วยสิ ว่าเขาเห็นด้วยไหม ไม่ใช่ว่าคุณไปกันเจ็ดแปดคน แล้วไปตกลง คนนู้นออกมาก็จะขอ คนนี้ก็จะขอ คนนั้นก็บอกขอประธานสภาเพื่อทำกฎหมาย ของพรรคตัวเองไม่ได้ ประธานสภาต้องเป็นกลาง ต้องเป็นประธานของทุกพรรคการเมือง
ผมไม่เห็นนะฮะ ยังยังไม่เห็นก็ ก็ผมก็ได้คุยกับท่านนายกทุกวันนะครับก็ ก็ท่านยังทำงานตามปกตินะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่เห็นเก็บของอะไรนะยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าในในทางการเมืองเนี่ยมันก็มีไทม์ไลน์ของรัฐบาลใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า ครม.ที่ปัจจุบันเนี่ยก็เราก็รู้ไทม์ไลน์อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองเป็นรัฐมนตรีผมก็ทราบไทม์ไลน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เตรียมตัวที่จะมอบ ภารกิจให้กับรัฐบาลชุดใหม่นะครับ
คำถามทางการเมืองก็เกิดขึ้นเยอะสสก็เข้าทำการรายงานตัวเพื่อไทยก้าวไกลยังคงตกลงกันไม่ได้เรื่องของประธานรัฐสภา นะครับในขณะที่อดิศรเพียงเกตก็บอกว่ามีสสของเพื่อไทยมากกว่าหนึ่งร้อยคน จะไม่ทำการโหวตให้กับทางฝั่งก้าวไกลเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นะฮะกลุ่มแฟนคลับของเพื่อไทยก็เกิดความขัดแย้งกับก้าวไกลมากขึ้นในขณะที่ก้าวไกลก็มีรายงานว่าอยากจะให้โรม นะฮะเป็นประธานรัฐสภานะฮะซึ่งเขาก็มีแคนดิเดตเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปถ้าก้าวไกลโดนยุบ นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับก็ปฏิเสธเรื่องข่าวลือนะฮะที่บอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไปจับมือกับเพื่อไทยจะไปรวมพรรค แล้วก็จะกลับกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าข่าวลือก็คือข่าวลือ นะครับ แล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไปตั้ง สภาให้เรียบร้อยก่อนนะฮะตั้งประธานสภากันให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้มันเกิดความขัดแย้งกัน นะฮะที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะฮะจนถึงขณะนี้ การดำเนินการเรื่องการเก็บของเก็บของเนี่ยนะฮะซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าการเก็บของเนี่ยนะฮะก็เป็นเก็บของเป็นเรื่องปกติเพราะมันรกนะฮะ ไม่ได้เก็บของอะไรมากนะฮะ จัดห้องให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ได้เก็บของกลับบ้าน นะครับส่วนเรื่องการถูกเอาคืน พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่กลัวนะเรื่องการรักษาความปลอดภัยก็มีความจำเป็นนะซึ่งก็คงเป็นสัญญาณทางการเมืองชัดเจนขึ้นเรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติ ประเด็นคำถามอะที่ถามกันมาถามผมเยอะเลยตกลงพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า นะฮะ ก็ประเด็นคือพิธามีความผิดหรือเปล่า ถ้าไม่มีความผิดก็ได้เป็นถ้ามีความผิดก็ไม่ได้เป็นในหลักง่ายคิดได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ด้อมส้มก็อยากจะให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะฝ่ายประชาธิปไตยชนะแน่นอนฝ่ายทรราชนะแพ้ไปแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอาละผมจะอธิบายหุ้นส่วนทราบ บอกเอาไม่ได้เป็นแล้วจะเป็นได้ไงจะยังไงต่อไปนะก็กระบวนการเนี่ยหลังจากกกตรับรองนะก็เยอะอ่ะรับรองไปเลยห้าร้อยคนนะเดี๋ยวก็มาสอยทีหลัง นะครับการสอยทีหลังเนี่ย ในวรรคสามในรัฐธรรมนูญเนี่ย เขียนไว้ชัดเจนนะฮะ ว่าจะต้องรับรองเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีวรรคสองและวรรคสามเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ยังไม่ตัดสิทธิ์กกตในการที่จะมีการเอาผิดและมิได้ระบุนะกกตแถลงว่ามีเวลาหนึ่งปีไม่ได้ระบุฮะว่ามีเวลากี่ปีผมเรียนให้ทราบผมเป็นคนเขียนกับท่านไกรสอนในรัฐธรรมนูญที่ไม่แก้กันภายหลังไม่ได้ระบุเวลามีเวลาอีกหนึ่งปีสองปีไม่ได้ระบุ นะฮะส่วนกกตแถลงว่ามีเวลาอีกหนึ่งปีไม่จริงนะฮะผมที่ผมเขียนกันในรัฐธรรมนูญหลักเนี่ยไม่ได้เขียนว่ามีเวลากี่ปี สามารถเอาผิดได้ ย้อนหลังได้เลย ถ้าพบการกระทำความผิด เหมือนศีระเจนจาคะไงนะฮะย้อนหลังไปนู่นเลย สี่ปีที่แล้วเลย สามารถเอาผิดได้ถึงแม้ว่า จะดำรงตำแหน่งไปแล้วก็ตามนะอันนี้ผมเรียนหุ้นส่วนกันนะข้อที่หนึ่ง ส่วนพิธากระบวนการเป็นยังไงนะต้องรับรองให้เป็นสสก่อนพอรับรองเป็นสสเสร็จนะก็พิธาก็ไปแจ้งกับปปชไว้ล่วงหน้านะตอนสมัยเป็นสสรอบแรก นะว่า ถือครองหุ้นสื่อ นะครับถือครองหุ้นสื่อที่ว่าเนี่ยพิธาไปฟ้องศาล ให้เป็นผู้มีอำนาจ นะ ตามมรดกให้เป็นผู้ถือครองหุ้นสื่อและเป็นผู้จัดการมรดกนั่นหมายความว่าพิธาเป็นคนไปฟ้องศาลเองนะ ให้เป็นผู้ถือครองหุ้นสื่อตามกฎหมาย นะครับ นั่นคงชัดกกตจึงดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยคือประเด็นเลย นี่คือประเด็นเลยเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการเอง นะเพราะ หลักฐานสำคัญซึ่งกกต จะต้องไปขอที่ปปชปปชก็ยืนยันเดี๋ยวคำแถลงออกมาแค่ทำหนังสือไปยืนยันว่าจริงหรือเปล่า ไปยื่นก่อนหน้านั้นเมื่อวันนั้นวันนี้ถ้าปปชยืนยันว่าจริงจริงเสร็จก็เป็นหลักฐาน ดำเนินคดีกับ พิธาได้ นะครับไอ้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีนะค่อนข้างจะหนักนะต่างจาก ธนาธรธนาธรก็ถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถเป็นสสได้เท่านั้นก็ไม่มีความผิดทางอาญาแต่อันเนี้ยมันมีความผิดทางอาญารู้อยู่แล้ว นะครับทั้งโทษปรับด้วยนะโทษปรับจำไม่ผิด สองแสน บาทไม่เกิน สองแสน บาทซึ่งหมายความว่าในคดีเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกระบวนการเป็นยังไงก่อนรับรองมาแล้วรับรองแล้วก็ สอยสอยอะไรก่อนก็สอยเขตก่อนนะครับตามกระบวนการเพราะเขตเตรียมไว้แล้วหนึ่งร้อยที่มีผลร้องร้องกันเองไม่มีใครร้องอ่ะ เจ็ดสิบเอ็ดเขตจากนั้นก็มาเข้าสู่กระบวนการของพรรคนะครับการร้องเข้าสู่กระบวนการของพรรคเนี่ย มันกระบวนการต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไปก็กกตก็มีหน้าที่ดำเนินการหลังจากที่มีการรับรองมาเสร็จก็เปิดประชุมสภาก็ประมาณสี่วันที่ห้าเดือนกรกฎาคมนะเปิดเสร็จก็ว่ากันไปใครจะเป็นประธานรัฐสภาเพื่อไทยก้าวไกลก็ว่ากันไปนะฮะส่วนพลังประชารัฐจะไปโหวตให้เพื่อไทยอะไรเงี้ยแล้วแต่นี่ก็เป็นหลักกลยุทธ์ภายในผมไม่ไม่ไม่เล่าแล้วกันไม่อยากเอานำความลับมาเล่ากันผมเข้าใจแล้วกันนะผมรู้ว่าเห็นว่ากลยุทธ์ทำอะไรอยู่ แต่ส่วนทาง ชลน่านก็บอกโอ้ยเราโดนแบบนี้มาเยอะถ้าจะมาเสนอชื่อผมเป็นผมก็จะไม่เป็นผมก็จะลาออกนี่อันนั้นก็แล้วแต่ชลน่าน นะครับแต่เกมนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไหมเกี่ยวข้องพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม ผมว่าไม่ได้เป็นอ่ะ <laughs> ถึงเป็นก็อยู่ได้ไม่นานนะครับทำบางคนตั้งคำถามกับผมว่า ทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมพิธาจะเป็นหรือไม่ได้เป็นเพราะหลายคนห่วงนโยบายนะครับของก้าวไกลที่สุดโต่ง นะครับแล้วก็จะสร้างปัญหา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะ ถ้าให้ฟันธงตอนนี้ พิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมก็คงชัดเจนอะ ไม่ได้เป็นอะ <laughs> นะส่วนมีคนบอกว่าเอาเดี๋ยวก็ เพื่อไทยก็จะมาเป็นแทนนั่นคือสาเหตุเนี่ยเพื่อไทยพยายามที่จะสอบทุกอย่างเพราะรู้อยู่แล้ว นะงานนี้ นะก้าวไกลโดนกินแน่พิธาโดนกินแน่นั่นหมายความว่าแคนดิเดตต่อไปจะเป็นเพื่อไทยเขาจึงพยายามคีป นะรักษา ก้าวไกลไว้เพราะเขาต้องอาศัยเสียงก้าวไกลในอนาคตถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้นี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้ นะครับนี่เป็นที่มาของเพื่อไทยพยายามจะคีปก้าวไกลเพราะรู้อยู่แล้วมันไปไม่รอดอยู่ละ นะพิธาไงก็ไปไม่รอดยังไงเขาก็ต้องได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั่นคือเกมที่ทักษิณกำลังเดินอยู่ณปัจจุบันนี้สิ่งที่พวกเราควรรู้นะครับส่วนที่นักวิเคราะห์มีการวิเคราะห์ว่าพลังประชารัฐนะจะมาจับมือกับเพื่อไทยแล้วก็จะมาเป็นพรรคเดียวกันเนี่ย ผมเรียนหุ้นส่วนแล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดข่าวลือคือข่าวลือ ไม่ใช่ข่าวลือนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ของเขาไปแต่การวิเคราะห์เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงมันอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อนะความเชื่อกับความจริงมันต่างกันการเมืองมันมีฝ่ายซ้ายการเมืองมันมีฝ่ายขวา มันสะท้อนให้เห็นชั้นความคิดของนักวิเคราะห์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพียง เรียนและศึกษาในหลักของรัฐศาสตร์มองในสิ่งที่เห็นแต่ไม่เข้าใจลึกซึ้ง เชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีในความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกฉานสร้างเส้น แม้กระทั่งยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นลมเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน